กันจอมพลังเนี่ยเขาแวะไปหาหมอปลา
อืม
ปรากฏว่าคนที่หมอปลาแกดูแลคุณผู้ชมฮะเป็นอดีตสสแต่ชีวิตด้วยความเคารพคือกลายมาเป็นคนเร่ร่อนแล้วไปอยู่กับหมอปลาตอนแรกกันจอมพลังเขาก็ไม่เชื่อเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคนเป็นสสอ่ะลูกหลานไปไหนหมดอันนี้ดูนะฮะนี่คือตอน
อืม ค่ะ
เป็นสสอยู่ที่ไหนเมื่อก่อน
คุณกันไปถึง
อุดรอุดรปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
อยู่พรรคอะไร
พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย
ฮะ มีจริงเหรอ เป็นสสจริงๆเหรอป๋าเป็นสสจริงๆนะเนี่ยเอ้าแล้วทำไมมาอยู่ที่เนี่ย
คือเพื่อนเขาเอามาฝากไว้กัน
เพื่อนมาฝากยังไง
เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งวันเพื่อนเลยสงสารลูกเขาไม่เอา
แล้วเพื่อนบอกว่าอะไรทำไมถึงมาฝากอ่ะ
เพื่อนบอกว่าเขาไม่มีที่อยู่เพราะลูกเขาไม่เอา
เฮ้ย
นานๆเพื่อนก็จะมาเยี่ยมกันแค่นี้เป็นปีปีละครั้งสองครั้งไม่เกินเนี้ย
แต่ตอนนี้แกหลงนะแกหลง
ถามได้เลยว่าจะถามที่
ไม่ไม่หลงแต่แต่ชื่อแกมันขึ้นจริงๆนะพรรคสยามใหม่รู้จักไหมจ๊ะ
เมื่อก่อนผมอยู่สยามใหม่ไงผมอยู่สังคมนิยมแห่งประเทศไทย ผมลาออก
ลาออก
แล้วก็ตั้งพรรคใหม่เป็นพรรคสยามใหม่กับเปรมนายเติมนายสมสามคน
ไม่แต่แต่แกเป็นช่วงช่วงนี้แบบเข้าใจบางทีแกจะคุยรู้เรื่องบางจังหวะแกก็จะแบบ
เออ
ผมไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องแต่ถามว่าแกมีข้อมูลตามสมัยเก่าที่แกพูดออกมามันก็ในค้นหามันก็เจออยู่นะช่วยกันแชร์ออกไปครับเพื่อให้ลูกเขาเห็นว่าพ่อเขาอยู่ที่นี่เฮ้ยแล้วพ่อคุณเป็นสสมาอยู่นี่ได้ไง ตลกมากเลยผมตกใจเลยช่วยกันแชร์เลยเป็นสสเก่า
คนนี้อดีตสส
ใช่เหรอ
คุณผู้ชมครับพอคุณกันจอมพลังไปเจอกับหมอปลาวันนี้เราให้ผู้สื่อข่าวไปหาหมอปลาเลยคุณเออไม่ใช่คุณหมอ <laughs> คุณจีรพันธ์เพชรขาวไหนตัดภาพนี่ฮะ
ค่ะ
คือตอนหนุ่มๆหล่อมากนะและเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังชีวิตคุณลุงนะคุณผู้ชมจะช็อกเลย
อืม
ด้วยความเคารพแต่อยากให้ฟังสองมุมอย่าเพิ่งว่าครอบครัวลุงนะผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะเพราะชีวิตของลุงที่เป็นสสแล้วพลิกขนาดนี้ เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมมันก็น่าจะมีแหละ
ค่ะ
จากสสที่คุณผู้ชมเห็นหล่อเฟี้ยวเลยเราถามบอกหมอปลาไปได้สสคนนี้ช่วยเหลือเขาได้ยังไงลุงคนนี้คือลุงสมวาสนาแกสติไม่ดีแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ประมาณห้าปีเนี่ยมีคนพาลุงสมวาสนามาขออยู่กับหมอปลาตอนมาอยู่ใหม่ๆลุงสมจะไม่หลับไม่นอนมีพฤติกรรมเหมือนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ซึ่งหมอปลาก็งงจะไม่ไว้วางใจได้ยังไงวะขนาดคนบ้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วแกก็ตอนแรกแสดงว่าหมอปลายังไม่รู้จนตอนหลังหมอปลาไปสืบทราบว่าลุงสมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ลุงสมแกเป็นสสจริงๆนะฮะเป็นสสจังหวัดอุดรเป็นเลขาธิการพรรคสยามใหม่มีนายเปรมมาลากุลณอยุธยาเป็นหัวหน้าพรรคในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นจริงฮะแล้วประวัติคุณผู้ชมดูนะฮะ จากคนที่เป็นสสรูปหล่อวาทศิลป์เลิศ เป็นครูโรงเรียนเอกชนเงินดีกลายมาเป็นคนเร่ร่อนเฉยเลยฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรแต่ท่านเนี่ยอยู่ในยุคของคึกฤทธิ์ปราโมชลุงสมไม่มีที่อยู่กลายเป็นคนเร่ร่อนจนกระทั่งเพื่อนเอามาฝากหมอปลา แล้วตอนนั้นกันจอมพลังเนี่ยเขามาที่บ้านจะมาติดโซลาร์เซลล์ให้ปรากฏว่าเขาเจอลุงสมเขาก็เลยไลฟ์สดแล้วบังเอิญผมก็ไปเจอด้วยผมว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงสสเป็นครูด้วย คุณผู้ชมครับเราก็เลยถามบอกหมอปลาแล้วตอนนี้หมอปลารู้เปล่าลูกคุณลุงอยู่ไหนหมอปลาบอกว่าลูกคุณลุงเป็นคุณหมอนะฮะ
อืม
แต่อย่าเพิ่งถล่มเขานะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรลูกคุณลุงเป็นหมอ
ค่ะ
ลองฟังเสียงหมอปลาเอาเอาตอนหมอปลาคุยกับคุณลุงก่อนนะหมอปลาคุณลุงนี่ไม่ใช่ป้ารัตนาลายสองนะหมอปลาอย่าอัดคลิปต่อนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีลุงสมต่อไปนี้เอาฟังเสียงหมอปลาคุยกับลุงสมก่อนฮะ
ญาติ
ธรรมศาสตร์
ญาติ ญาติลุงอ่ะ มาเยี่ยมพรุ่งนี้
หมอปลาเขาอยู่เขาอยู่สสพรรคอะไร
ไม่
ไม่
อะพรรคอะไรอะ
ผมไม่มีความประสงค์ให้ญาติมาเยี่ยมนะ
ทำไมอ่ะ
ญาติไม่มีมันตายหมดแล้วมาเยี่ยมได้ไง
เชื่อว่า
เขาเขาอยู่เขาสอบพรรค
ถ้ามาก็แปลว่า
อ่าอยู่พรรคเราเราอยู่พรรคอะไรนะ
ไม่ใช่ญาติ นะ
เราอยู่สสพรรคอะไร
พรรค Population Party
แปลเป็นไทยคือ
ฮะ
แปลเป็นภาษาไทยคืออะไร
พรรคพลเมือง
พรรคกิจสังคมไม่ใช่เหรอวันนั้นอ่ะ
พรรคพลเมืองเดี๋ยวนี้ผมเป็นหัวหน้าพรรค เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
อ๋อ
เป็นหัวหน้าพรรคคุณ confirm ทำไปสิ
อ๋อ
ถ้าไปที่สภาทำสภาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผู้ชมครับพูดภาษาอังกฤษด้วยนะแล้วมีมุกกับหมอปลาตลอดเราก็ถามบอกหมอปลาตอนนี้หมอปลาช่วยอยู่ใช่ไหมหมอปลาบอกว่าใครที่เป็นคุณหมออยากให้มาติดต่อคุณพ่อเอาฟังเสียงหมอปลาที่ช่วยอดีตสสท่านนี้อยู่เลยนะฟังเสียงหมอปลาให้สัมภาษณ์หน่อย
อืม ค่ะ
กันก็โทรไปหาลูกสาวเขาแต่ไม่มีการรับสาย ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาลูกชายเขา แต่ก่อนโทรไปหาลูกชายเนี่ย กันก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อนเขาที่พามา
ครับ
เขาก็เล่าว่ามายังไงนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วสักพักก็โทรไปหาลูกชายลูกชายสสเนี่ยขอโทษนะครับสสไม่เคยเลี้ยงเขา
อืม
สสเป็นคนแค่เซ็นรับรองบุตรแค่นั้นเอง แต่เขาตอนนี้เขาเป็นนายแพทย์แล้วเขามีชื่อเสียงด้วย
ครับ
เขาก็อธิบายให้ฟัง แล้วก็ได้ข่าวว่าทางพมเพชรบุรีเราเนี่ยฮะ ก็มีการคุยกับลูกชายเขา
ครับ
แล้ว นะซึ่งตัวลูกชายเขาเนี่ย
ชมครับเพราะฉะนั้นนี่หมอปลาต้องบอกหมอปลานี่แกช่วยคนเยอะนะเอาจริงเห็นแกอย่างเงี้ยเห็นแกดูแบบอุ้ยอะไรนักหนาเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวออกอะไรของแกเนี่ยนะฮะแต่แกช่วยคนเยอะจริงๆขอเปิดภาพตอนหมอปลาอยู่กับคุณลุงหน่อยคุณผู้ชมครับจะว่าไปอันนี้ที่หมอปลาพูดน่าสนใจลุงไม่ได้เลี้ยงลูกนะ
อืม อืม
ลุงแค่เซ็นแล้วเหมือนปล่อยให้ลูกโตขึ้นมาเองแล้วลุงก็ไปมีชื่อเสียงมาเป็นสสลุงกลายนี่ผมยังไม่เกิดเลยนะผมเลยไม่รู้ลุงดังขนาดไหนสมัยก่อนแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้เราตามไปที่พื้นที่ที่ลุงเคยอยู่แกเป็นสสจริงนะฮะเราไปหนองบัวลำพูคุณผู้ชมฮะบ้านโศกจากหมู่เจ็ดตำบลโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ
เราไปเจอความจริงที่ชวนอึ้งว่าลุงสมแกเคยเป็นอดีตครูโรงเรียนเอกชนรูปหล่อมากแล้วแกก็เป็นสสพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยของพันเอกสมคิด ไหนนี่ฮะแล้วเปิดภาพคุณลุงด้วยที่อยู่กับหมอปลาเห็นบอกว่าเราไปเจอกับคนให้ข้อมูลที่พูดได้ชัดเจนคือคุณคนองซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูเหมือนกันและเป็นเจ้าหน้าที่บริหารการเงินฮะบอกว่าเขาเป็นสสจริงในอดีตรวมถึงที่สำคัญชาวบ้านบ้านโศกจานที่เคยรู้จักลุงสมยืนยันว่าลุงสมก็เป็นครูโรงเรียนเอกชนจริงๆจนตอนหลังลุงสมเจริญในหน้าที่การงานเนื่องจากลุงสมแกเป็นคนมีวาสนาดีลุงสมโวหารเก่งพูดเก่งมีความกล้ากลายเป็นคนหล่อแล้วก็ลงสสสมัยแรกถ้าจำไม่ผิดเลยลุงสมสังกัดสังคมนิยมแห่งประเทศไทย ที่มีพันเอกสมคิดศรีสังคมคนอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรเป็นหัวหน้าพรรคและได้เป็นสสในสมัยเดียวเราก็ถามบอกเอาแล้วลุงเขาโดนโดนเลือกสมัยเดียวเกิดอะไรขึ้น อันนี้ลุงขนองพูดนะผมไม่ได้ว่าลุงนะลุงสมเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงในอดีต อืมเล่าได้ไหมเนี่ยแกก็เหมือนกับสสบางคนสมัยเนี้ยชอบย้ายพรรค
เออ ค่ะ
ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่จนได้รับฉายาว่าสมหนังหมา จากหนังสือพิมพ์โอ้โหนี่แกสมัยก่อนแกดังจริงในเปิดรูปตอนแกใส่ชุดข้าราชการหนุ่มๆขึ้นมาหน่อยที่ทีมงาน
อืม
นี่เพื่อนเขาจำได้นะฮะลุงได้รับฉายาสมหนังหมาหนังสือพิมพ์ขนานนามแล้วลุงสมก็หายไปเลย ออกจากบ้านไปตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกพี่สาวกับพี่เขยแกตายแล้วแกก็หายไปแกก็ยุติทางการเมืองไม่มีใครเจอแกอีกเลยจนวันนี้บอกเฮ้ยไปอยู่กับหมอปลาแล้วกลายเป็นคนเร่ร่อนแล้วเหรอลองฟังเสียงชาวบ้านที่เป็นเพื่อนกับคุณลุงหน่อยฮะ
กรุงเทพใช้ชีวิตเขาว่าเขาเคยเอาไปอยู่นำแล้ว
โอ้
แล้วมีปัญหาเขาบ่รับเลยบัดนี้เขาว่าเขาบ่รับ
โอ้เขาเคยไปอยู่น้ำอยู่วันเถอะ
เอาเอาเคยไปอยู่นำแล้วเขาบ่รับเลยบัดนี้ร้านทางขอนแก่นเขาบ่รับแล้ว
โอ้เล่าเล่าคืนนี้จากเขา
มันแบบไปสร้างปัญหายืมเงินยืมเงินแล้ว เขาต้องนำใส่เห็นไหม
โอ้อืมอืมอืม
บ่รู้เรื่องเลย
เออ อืมแต่ว่าลูกบ่ยอม
แม่ถามก็อยู่กรุงเทพใส่ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพว่าก็มา
เออลูกบ่ยอมรับเลยวันสบายง่ายเนาะกันลักษณะนี้
ลูกก็ยอมรับเขาบ่ถามข่าวหาเลย
อืม เออแม่เดี๋ยวแม่ผู้ผู้ผู้เมียเราเสียเดี๋ยวเมียลำปาง
เสียแล้ว
อ๋ออ๋อ
ผู้เพิ่นเมียเพิ่นเสียแล้วเขาว่าเขาเคยเอาไปอยู่
แกเป็นครูแต่แกเป็นครูตอนไหนไม่รู้นะ
อืม
เนาะ
แต่ว่า
ได้ยินแต่คนว่าสมวาสนาผู้สม
เออสมวัฒนา
พ่อใหญ่ครูสมครูสม
วาสนา
พอผมมาก็เจอแกเลย
แมนอยู่ทางบ้านพวกหนูก็ได้ยินคือกันอืม
แต่ไม่รู้ว่าแกสอนโรงเรียนไหนเนาะ
พอมาก็เจอแก
อืมในรู้พูดละไปทางบ้านพวกหนูพูดละอืม
เออ แกอยู่ทางบ้านเป็นครูโน่น
แล้วเขาเป็นเด็ก
อืม
เมืองสสแล้วแกก็ไปอะไรนะไปเข้าแล้วเวลาอภิปรายยกมือเนี่ยแกไปเอาเงินเขา
น้อยเขา
อืม
หนังสือพิมพ์ก็เลยลงข่าวว่าแกไปไปเอาเงิน
อืม
ของพรรคหนึ่งน่ะ คือพูดง่ายว่าถ้าแกเป็นฝ่าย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 ค้าน
อืม อืม
แกก็ไปเห็นจากรัฐบาลมาไปยกมือให้เขา
อืมไปยกมือให้เขาอืม
เขาเขาเลยฉายาแกว่าสมหนังหมา
อื
อ๋อจังซี่
ผู้ชมฮะแล้วบังเอิญว่าเพื่อนเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปหาญาติ
เออ ค่ะ
สุดท้ายล่าสุดเพื่อตอนนี้เลยหลังจากนี้ช่องแปดตามเรื่องนี้เลยนะฮะ ต้องบอกก่อนอย่าไปว่าครอบครัวลุงเลยนะเพราะวันนี้เราเจอลูกของคุณลุงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ช่องแปดตามไปหาลูกของคุณลุงเป็นคุณหมอจริงๆครับคุณหมอเปิดใจกับเราบอกว่าจริงๆผมไม่ทราบเลยว่าพ่อผมเนี่ยโอ้โหคุณหมอยังหนุ่มหนุ่มฟออยู่เลยหนุ่ม
คุณหมอหน้า หน้าตาหล่อเหมือนคุณพ่อตอน
หมอหล่อเหมือนคุณพ่อสมัยหนุ่มๆคุณผู้ชมฮะเข้าใจหมอเลยเปิดภาพคุณลุงตอนหนุ่มๆเทียบกับคุณหมอหน่อยนี่ต้องขอบคุณคุณหมอพบสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตันสุหัสเราก็ถามบอกคุณหมอเกิดอะไรขึ้นเหรอคุณหมอเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ทราบว่าพ่อไปอยู่กับหมอปลา
อืม
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเอาจริงคือ พ่อเนี่ยไปจากคุณหมอตั้งแต่หกขวบอะ
ใช่ค่ะ
คุณลุงไปจากคุณหมอตั้งแต่หกขวบนะฮะ แล้วผมก็จำความหลังไม่ได้เลยจริงๆจำได้แต่เพียงว่าท่านแยกไปมีครอบครัวใหม่และผมก็อยู่กับแม่นี่ฮะ เห็นบอกเขาต้องเติบโตมากับคุณแม่
ใช่
แล้วก็เติบโตเรียนมาปกติจึงไม่ได้มีการติดต่อคุณพ่อผมยังไม่รู้เลยว่าไม่ทราบว่าคุณพ่อกับคุณแม่มีความหลังอะไรกันหรือไม่ จากเหตุการณ์ของคุณกันจอมพลังและพี่หมอปลาตอนนี้ผมทราบแล้วว่าพ่อมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะก่อนหน้านี้ไม่รู้จริงๆนะฮะ
อืม
พ่อจะใช้คำว่าแหมแต่คุณพ่อทิ้งเขาไปอะตั้งแต่เขายังเด็กอะแล้วใครจะนึกว่าลูกของคุณตาเจริญในหน้าที่การงานมาเป็นหมออะ
อืม
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็เพิ่งทราบว่าคุณพ่อมีปัญหาเรื่องสมองใช่ไหมเมย์
อืม ใช่ค่ะแล้วก็คุณหม้อก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เบื้องต้นจะส่งยาไปรักษาก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่าเท่าที่ทราบเหมือนท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลส่วนตัวคุณหมอเองก็ยังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างหลังจากนี้ถ้าจัดการธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะไปเจอคุณพ่อที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วคงจะได้คุยกันว่าจะดำเนินการยังไงกับคุณพ่อในระยะยาวว่าจะช่วยเหลือดูแลยังไงได้บ้าง
โอ ย อืมอืมอืม อืม นี่แหละครับเพราะฉะนั้น พ่อไปจากหมอก่อน
ค่ะ
แล้วคุณหมอตอนนั้นท่านก็เป็นเด็ก
อืม
นี่หล่อเหมือนพ่อเลยนะ
โอ้น่าจะเหมือน
พอเห็นบอกว่าเมื่อกี้ชาวบ้านบอกว่าคุณตาสมัยหนุ่มคือหล่อมาก
ใช่
ก็ผมก็ทราบทราบว่าคุณพ่อเอ่อชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ทราบอยู่แล้วครับ
แต่ได้มีการติดต่อกันมาไหมฮะ
ไม่เคยติดต่อครับ
เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
นานแล้วครับผมก็เท่าที่ผมจำความได้ก็น่าจะสักสามสิบปีแล้วฮะ
ที่ไม่เจอกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับสามสิบกว่าปีแล้วเพราะตอนนี้ผมก็จะสามสิบแปดแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อเท่าที่จำความได้ก็เล็กมากครับเล็กมาก
แทบจำอะไรไม่ได้
แทบจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ใช่ครับ
จำความหลังเกี่ยวกับท่านได้บ้างไหมครับ
คุณ เอ่อล่าสุดเนี่ยที่จำได้นะฮะ จำได้ว่าคุณพ่อเนี่ยมาที่บ้าน นะครับเหมือนแกมาทำงานเอ่อเหมือนจะมีงาน เหมือนกับเป็นงานทำบุญนะครับที่บ้านก็มาร่วมงาน
อืม
ซึ่งถ้าผมจำได้ผมเล็กมากน่าจะห้าหกขวบ
อืมกับทางท่านบ้างครับ
เอ่อเท่าที่ทราบเท่าที่พูดคุยกับคุณกันในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางนักสังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งดูแลเคสของคุณพ่ออยู่เนี่ย นะฮะผมก็ได้คุยกันละแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของแกอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจริงๆนะครับมีปัญหาทางสุขภาพก็ถ้าถ้าเรียกได้ว่าก็เป็นโรคสมองเสื่อม
ครับ อืม
นะครับจากการประเมินโดยเบื้องต้นนะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องมีการดูแลรักษาเกิดขึ้น นะฮะ
อืม
ผมได้ประสานไปทางนักสังคมสงเคราะห์นะครับทางทีมงานแล้วก็เห็นเห็นพ้องต้องกันว่าเดี๋ยวจะมีการรักษากันเกิดขึ้นแต่เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยตอนนี้แกอยู่ที่เพชรบุรีนะครับแล้วก็ไม่สะดวกในการเดินทางไปไปมามานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการรักษาโดยการเป็นเขาเรียกว่าเทเลออนไลน์
ครับ อืม
นะครับคือการรักษาผ่านทางสื่อ สื่อออนไลน์
เพราะฉะนั้นคุณหมอเองพอรู้ตอนนี้คุณหมอก็ยังประสานกลับไปเพื่อช่วยเหลือคุณพ่อแต่ก็ต้องย้ำนะในชีวิตนักการเมือง
อืม ค่ะ อืม
เอ้ย
อืม
ไปจากลูกตั้งแต่ลูกยังเด็กอะถูกไหม
ค่ะ
อืมจะใช้คำว่าทิ้งลูกไปตั้งแต่ลูกยังเด็ก
อืม
ใครจะนึกว่าอยู่ลูกได้ดิบได้ดีตัวเองชีวิตพลิก เออไม่เป็นไรตอนนี้ช่องแปดตามให้จนเจอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อให้
ค่ะ
คุณลุงแต่อยู่กับหมอปลาก็สบายนะ
เออ หมอปลาดูแลดีนะ
หมอปลาหมอปลาดูแลดีนะฮะเห็นแกอย่างเงี้ยแกก็ทำให้เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
อย่างป้ารัตนายังไม่เหงาเลย
เออ ใช่
<laughs> ป้ารัตนายังไม่เหงาเลยอยู่กับหมอปลา